อ๋อสวัสดีครับ นี่เตะเดิมพันนะครับ ระหว่าง นัตตี้ พานเพชร แล้วก็โชกุนพานเพชรนะครับ
บอกแล้วอย่าดึง
เจอกับโอ๊ต
เจอกับยูโรเขาดึงไว้ก่อน
ครับ
อันนี้ของจริง
เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับผมกบนวะนะครับ <laughs> นัตตี้เสิร์ฟได้ไปแล้ว2 เม็ดนัตตี้ เสิร์ฟ อ๋อตัดขวามาอีกเม็ดนึงครับโอ๊ตจับหนึ่งจับสองโอ๊ตทำไงปาดโอ้โห โอ้ปาด ผ่านขอบเน็ตไปนิดเดียวนะครับ ขอบคุณนี่ ครับ สกอร์0-2นะครับ โอ๊ตเสิร์ฟ ออกมาทางนัตตี้ที่เปิดหัวลาไปนี่อะไรโชกุนไม่ใช่ทำไงล้นมาครับโอ๊ตจับหนึ่งสองโอ๊ตกระทืบพอโชกุนเกี่ยวได้ครับ แต้ม1-2โอ๊ตเสิร์ฟไปลูกนี้ ทีนัตตี้จับล้นมาอีกแล้วโชกุนยก ขวดเองครับโอ้โห เด็ก ไฟแรงนะครับน้องโชกุนตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มัธยมปลายครับม.4 นะครับอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับลูกศิษย์ผมเองนะครับ ใช้ได้จริงๆ นัตตี้เสิร์ฟ2-1โอ้ยเสิร์ฟหลอกมาโอ๊ตกระชอกมาโอ้ นัตตี้เสิร์ฟกินอีกแล้วโอ้ร้ายกาจจริงๆ ดูถูกเขาไม่ได้จริงๆเลยครับผม สวัสดีครับคุณไมเคิลครับ นัตตี้เสิร์ฟกินไป3 เม็ดแล้วนะครับ โอ้จะทำยังไงโอ้จะทำยังไง3-1นัตตี้เสิร์ฟไปแล้วเอ้ยตัดไปอีกแล้วโอ้จับหนึ่งจับสอง กระทืบโอ้โชกุนเกี่ยวไม่ติดนะครับ เหลี่ยมนี้จะเป็น เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับโอ๊ตต่อ2-1ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเสื้อส้มจะเป็นนัตตี้นะครับพานเพชรนะครับแล้วเสื้อเขียวจะเป็นน้องโชกุนเพชรนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหัว ชงโอ้โหเตะโอ้ไม่ข้ามครับชงต่ำไปนะครับลูกนี้ โอ้โห ถ้าชงสูงหน่อยน้องโชกุนน่าจะเตะได้นะครับ หย่อนมานะที่จับหนึ่งล้น ร้อยโอจับหนึ่ง สอง กระทืบโอ้โหเสียแล้วนะครับลูกนี้ เป็นลูกลูดนะครับ ที่นี่จะเป็นสนามบ้านพี่กิตนะครับ โอเสิร์ฟมา ปวดหัวหาที่ชงออกทะเล อันดามันตัดเข้ามาโอจับหนึ่งเหยียบลูกสองเลยโอ้โหเหนือชั้นจริงๆ ครับโอ้ฝั่งโน้นจะแก้เกมยังไงนะครับ4-3นะครับ ยกคือขี้ <laughs> ตัดมาแล้วจะที่จับหนึ่งจับสองโอ้โหเขาจุดโชกุนเตะหายโอ้
จับมือกันเรามาเลยเราจับมือมึงมาจับกันน่ะ
<laughs> เขินครับเขินครับโอ้น้องโชกุนจะไปขอจับมือนัตตี้เดินหนีเฉยเลยโอ้ นัตตี้เสิร์ฟครับ3-4เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้สายสุดจะมาสายสุดโอ้จับหนึ่งจับสองสแน็คเอาโชกุนเกี่ยวโชกุนทำไงโชกุนทำไงกระโดดหลอกหัวนี่ว่าโอ้จับซ้ายได้ขวาเอาเป็นไงโอ้ ออกไปนะครับลูกนี้
มาเตรียมตั้งนี้ ออกลูกเองเลยหนู
4 เท่านะครับนัตตี้เสิร์ฟซ้ายสุดมาอีกแล้วโอ้จับซ้ายนิ่มๆขวาชก เหยียบไปโอ้โห
ทุกคนไม่ต้องบีบอะไรทุกคนไม่ต้องบีบอะไร ไม่ต้องบีบมาขวาไหม เอาได้ไงได้ได้ไงได้
มันไม่ถนัดมันไม่เก่งมันเตะเขาไม่เสีย
ความเร็วความเร็วความเร็ว
มันเป็นตะกร้อล่างมันเหยียบ แต่ก่อนเขาก็ลากเหยียบลากเหยียบมันอยู่ขั้นกลางๆไงถ้าลากมาเตะมันอยู่ขั้นสูง
ต้องบน มาเจ๊ ทหารมาสูงกว่านี้หน่อยนะ
เตะอะไร มันก็เตะเสียบ่อย
คุยกันนะ
<laughs> อันนี้มันปาดมันไม่เสีย เตะแรงแต่เตะเสียมันไม่ได้ นัตตี้เสิร์ฟ ซ้ายโอ้ตัดกอขวาโอ้จับขวามาไปหน้านิดนึงจับเหยียบไปโอ้โหเหยียบดีจริงๆเลยครับ ยาวจัดเลยครับ
เด้ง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  ความเร็วความเร็ว
4 เท่านะครับสูสีมาก โอ้เสิร์ฟโด่งข้ามหัวโชกุนออกเลยลงครับลูกดีนะครับโอ้โหกรรมการบอกดีนะครับตรงนี้ โอ้กรรมการตัดสินนะครับจบนะครับ เจ้าผมต้องเชื่อกรรมการนะครับ โอ้ น่าจะออกคาบเส้นหน่อยครับ5-4ครับตอนนี้ จับโดนมาแล้วโชกุนเปิดมานัตตี้ชงไก่นิดนึงทำไงโอ้โหเตะผ่านขอบเน็ตมานิดนึงนะครับเกือบ เป็นสนามบ้านพี่กิตอะครับ อยู่ตรง พระยอมอะครับ
ตาต้องเล่นนะเต้
อยู่พยอมครับ ขับเลยพยอมมา นิดนึงครับ
เลยเสือมามัดเลย
4-5อาทิเสิร์ฟตัดมาอีกแล้วโอ้จับโอ้ลูกไกลนะครับจับลูกไกลลูกสองลากเข้ามาลากเข้ามาเหยียบโอ้โหทะลุเน็ตออกไปครับ โอ้น่าเสียดายจริงๆครับ
ลูกเสือมาตานะมัดเลยมัดลูกเลย แข้งซ้ายแข้งขวาเลยโตเลย แข้งซ้ายแข้งขวาเลยโตเลย
นัตตี้เสิร์ฟครับโอ้นัตตี้5เท่ากันนะครับ นัตตี้เสิร์ฟ สายสุดออกทะเลไปครับลูกนี้ โอ้
โอ้ยเสียว่าแม่ล็อกได้กันนะ
ดูว่าจะล็อกอะไร5เท่ากันครับ โอ้เสิร์ฟติดเน็ตไปโอ้โหนัตตี้โอ้โหนัตตี้ ดีใจ
มึงเห็นว่าทีมเสือบ่มึงเราเห็นว่าทีมเสือบ่
5 เท่าครับ
ไป ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ดี
เสิร์ฟยอดมาโอ้จับหลังเท้าเหยียบสวนเลยนะที่โอ้ครับลูด เหลี่ยมคู่นี้จะเป็นระหว่างเสื้อส้มจะเป็นนัตตี้นะครับเสื้อเขียวจะเป็นโชกุนนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้องโอ๊ตนะครับ ต่อ 2-1เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเสิร์ฟแต่มาเปิดหัวมาโชกุนจับ ยกซ้ายเตะขวาออกไปโอ้โหเตะแรงมากเลย ออกแล้วตรงนี้
เด้งสวยเลยทุกคนตั้งทางพอดีมาแล้วพร้อมกันพร้อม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 
6-5นะครับ เสิร์ฟมานัตตี้ออกขวาชงขวาชงเข้ามาโชกุนเตะโอ้ติดเน็ตลูกนี้ โอ้โหน่าชงยัดไปหน่อยนะครับลูกนี้เตะติดเน็ตเลยลูกนี้ นะฮะ
คุณจะเสียงายใช่ป่ะลุงที่ตรงไหนที่ เอารับใจกันรับใจกัน บ่ห่างดอกบ่ห่างดอก
7-5ครับ เสิร์ฟหยอดมานะที่จับ1 2โอ้โหไกลๆหน่อย เตะยากมาจับหลังเท้ามานิ่มๆยกมากระทืบโอ้โหยัดหน้าอกไป1ดอกครับลูกนี้ ลงโทษนะครับ
เป็นแดนเป็นแดนนะเป็นแดนนะ
เปลี่ยนแดนขอเปลี่ยนแดนนะครับ ขอเปลี่ยนแดนนะครับฝั่งตามสามารถเลือกเปลี่ยนแดนได้นะครับ13แต้มนี่มันเปลี่ยน8นะพี่นะ
ธรรมดาเปลี่ยนเจ็บนั่นแหละเราลืม
<laughs> ผู้ตามขอเปลี่ยนแต้มขอเปลี่ยนแดนได้นะครับ เล่น13แต้มแต้มที่ 7 ขอเปลี่ยนได้นะครับขอเปลี่ยนแดนได้นะครับ
เอาล็อกไว้กันล็อกกันได้ ล็อกว่าอะไรคือแพ้เขาดิ เล่นได้เล่นได้เตะได้เอา พร้อมเล่นพร้อมเล่น พร้อมเล่น
8-5 ชก
เด็กมาเด็กมา
ที่ ออกไกลโอ้โชกุนซันแบ็กไปโอ้โห ออกไปนิ่มๆนัตตี้ชงออก
เยี่ยมเยี่ยมก็ได้แก้ไขระวังนั่นละไม่เป็นไร
ชงค่อนข้างแบบ
เจ๊หาเลี้ยงเสิร์ฟหาเลี้ยงเสิร์ฟมาเจ๊
ยังนิ่งไม่พอนะครับยังต้องปรับปรุงอีก
โชคคุณลูกรับโชคคุณ ลูกรับตัวต้องมือตีไปขวาตัวแล้วก็ลูกหนาตีข้างหน้านี่
5-8ตัดมาตรงนี้โอจับนิ่มๆ1 2หัวหยอกมาโชกุนโอเซมีเซทำไงแต่ข้ามไปก่อนโอจับ1ครับ2โอเตะ อุ้มโอออกครับโอ้ โห
โชคคุณ
น่าเสียดายจริงๆลูกนี้ลูกจะจ่อไม่น่าจะเสียนะครับ ที่เสิร์ฟตรงนี้ จัดยอดมาอดโอ้โห นัตตี้เสิร์ฟกินครับโอ้ตรงนี้
เยี่ยมเยี่ยมมาเจ๊ซ่าซ่านะ ค่อยไปค่อยไป
7-8แล้วครับตามมันแต้มเดียวครับ นัตตี้เสิร์ฟนัตตี้เสิร์ฟโอ้หยอดอีกเม็ดนึงโอ้จับหลังเท้านิ่มๆลูกสองทำไงหวดโอ้โหเตะแรงเลยครับตรงนี้
ว่าไม่อย่างครับพร้อมเรียนได้พร้อมเรียนซอยกันล็อกให้ได้ เนี่ยพร้อมเรียนได้พร้อมเรียนล็อกให้ได้
บางลูกก็จับเองก็ได้นะบางท่าน
เอาพร้อมเล่นพร้อมเล่น
8-7ตรงนี้เสิร์ฟหยอดมาที่จับหนึ่ง
เด้งได้เด้งได้
ยกโอ้โหเข้าจุดนิดนึงออกไกลนิดนึงแต่ไม่เป็นโอ้เตะพลาดนะครับเสีย
คุณจะเสียงานที่ละไหม
ทุกคนจะพลาดแพ้ลูก
เสียงอะไรเสียงอะไรพร้อมเล่นพร้อมเล่นพร้อมเล่น
9-7นะครับ คนเสิร์ฟยัดนัตตี้แล้วนัตตี้เปิดหัวชงเข้าจุดอยู่โชกุนวัดโอ้โห ผ่านปลายเน็ตไปนะครับ
สู้ไว้สู้ไว้สู้ลูกไว้ ตามลงเล่น
เปลี่ยนทางเสิร์ฟนะครับมาดูว่านัตตี้จะแก้เกมกันยังไงครับ7-9นะครับตาม2เม็ด นัตตี้เสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟตัดยอดออกซ้ายโอ้จับนิ่มๆ กรรมการน่าจะไม่เห็นนะเหมือนจะลูดหรือเปล่าครับ เล่นตะกร้อแบบนี้ถ้าเกิดลูดก็น่า ต้องโชว์สปิริตกันนะครับถ้าไม่เสียก็บอกไม่เสียครับ บางจังหวะกรรมการก็มองไม่เห็น
พร้อมเล่นพร้อมเล่นพร้อมเล่น
เสิร์ฟ
โชกุนพร้อมเล่นตะกี้กรรมการมาหาเดี๋ยวต่อไปเลยบ่
ได้เป็นลองดูมุมดู ที่มัน ยืนอย่างนี้มันบังมองไม่เห็นเลยว่ามันลูก
พร้อมเล่นลูก
มันมีบางจังหวะตามเขา7-9บางจังหวะมองไม่เห็น คนเล่นก็ต้องแบบว่า
พร้อมเล่นพร้อมเล่น
ต้องมีสปิริต
เด้งกันได้
อ๋อ เกินเก็บ
เขาไปไกลเขาต้องพร้อมไปก่อนจะคิดว่าเขาตายนะเด้งตะกร้อได้เด้งได้ยก นัตตี้ก็ชกได้ พร้อมเล่นพร้อมเล่น พร้อมเล่นทุกจังหวะ ตานัตตี้ไม่ต้องเร่งนัตตี้ไม่ต้องเร่ง วัดเลยลูกเสือวัดเลย
8-9 นัตตี้เสิร์ฟ สายสุดโอ๊ตตัดออกขวาครับโอ๊ตเอารองเท้าก็ฉลอกออกไปลูกนี้ทำไงโอ๊ต ปาดเข้ามาโชกุนเปิดนาจี้เสียตรงนี้เข้าจุดอยู่เตะโอ้โหติดเน็ตโอ้โห
ไปโก้ไปโก้ไป
น่าเสียดายจริงๆโอ้นาจี้ล้มไปเลยนะโอ้ โหน่าเสียดายจริง
คุณ ลูกนี่แข้งขาผมก็ตายอยู่ดิทำไมเอา
ยกวน
อย่าเสียนะอย่าเสียนะอย่าเสียนะ
ทุกคนมึงเตะเล่นเดี๋ยวหัวก็ได้เล่นตะกร้อน่ะ
เอาพร้อมเลยพร้อมเลยอย่าเสียนะพร้อมเลยพร้อมเลย
ตองดูนี้ลองช่วยคนนี้
เสิร์ฟมาตัดยอนนัตตี้อันที่จับหนึ่ง สองยกมาเข้าจุดโด่งนิดนึงทำไงแต่โอ้ติดเน็ตอีกแล้วโอ้ย ลูกจ่อๆน่าเสียดายมาก
ก็หมดความมั่นใจไปเลย
ทุกคนไว้ที่เสียอย่าพลาดที่ละ
ทุกคน
เอากินน้ำมาด้วย
ทุกคน
กินน้ำมันกินน้ำมัน น้ำมัน
มานี่มานี่มานี่
เสียแต้มมันเสียเอง
เอาลิ้นเลียใส่เลยกินเนี่ย
จะเตะเหลี่ยมอะไรถามพี่อาจารย์แบบนี้มันเป็นยังไง พี่เคยลองพี่มาบอกเพิ่งเตะกันไป เรียนไปลองอย่าไปเตะ
ผมไม่ไปเตะ
เอาได้ไงได้
มันเก่งกว่าเดิมเยอะ
เก่งเลย
เพิ่มความละเอียดเลยที่เดี๋ยวก็นะ
ถ้ามีเหลี่ยมอะไรมาเตะมาหาพี่
พี่ นี่
เอาได้ไงได้
ผมรู้นะพี่จะพูดอะไร
นี่ไงเองก็เอาชุดวันนั้นมาไงที่ออกเซตคนละเซตไง เอางี้เองกับไอ้นั่นน่ะ
เนี่ยตัวเตะสิแต้มผมก็เสียสองแต้มไม่ต้องกลัว
ก็ชนะ
กลัวหาอะไรก็ออกคนละเซต
กลัวมันกลัวพี่
อ๋อกลัวนั้น
เขาชอบ
บอกว่ามันเก่งอ่ะมันเล่นมันเก่ง
ก็ชนะมาแล้ว
แต่มันเก่งเด็กมันเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง15 16เอง
แต่ว่า
ไม่กลัวอยู่แล้ว
แต่อีกหน่อยนึงมันก็คงเก่งมากเลย
น่าได้ยังไงนะ นี่ผมจะเตะข้ามหัวยังไงเบลผมอยากลองข้ามดูผมข้ามไม่เป็นหรอกแต่ผมจะสู้มัน
ยกโอ๊ตเตะกับพี่ออฟไง
พี่บ้าพี่คนละอย่างเลย
เดี๋ยวได้นะ ได้สูสีอยู่หรอเองก็หาไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวคุมอ่ะ พี่ออฟคู่ใครเองคู่ใคร
ผมคู่ไอ้นู้น
แหมนุ๊กก็ได้เปรียบตัวชงไง
แต่ผมข้ามไม่เป็น
ลูกกระจอก
พี่
เราผู้ใหญ่เรา
เป็นที่ไหนนะ เบลยังไง
9-10มาตี้เสิร์ฟมาตี้โอ้โหท่ามึงท่าเสิร์ฟท่าเดียวกันเลยนะโอ้ตัดยอนมาโอ้ยแฉลงไปโอ้โห คือทุกอย่างเลียนแบบกันหมดเลยโอ้โหนี่ไม่ได้นะครับถ้าทุกอย่างเลียนแบบกันหมดมันไม่ได้นะครับ ท่าก็เหมือนกันลูกเสิร์ฟตัดก็เหมือนกันหมดเลยก็ไปเลียนแบบกันอย่างนี้
ระวังหลายๆทุกคนระวังหลายๆ
โอ้ดูท่าเสิร์ฟครับดูท่าเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวดูท่าเสิร์ฟ
พ่อเขายืนคนเดียวจะเอา
ท่าเสิร์ฟเหมือนกบนะว่ายังไงก็ไม่รู้อะครับ โอ้ดูท่าเสิร์ฟนะครับดูครับโอ้ ดูท่าเสิร์ฟดูครับดูครับโอ้โหเหมือนทุกอย่างตัดออกมาเยอะนู่นน่ะดูเลย โอ้ยเกี่ยวมาโอ้ย โอ้โห เลียนแบบของทุกอย่างนี้ไม่ไหวนะครับผม
เอาไหมเอาเด็กลูกเด็กลูก เอาเด็กเตะแล้วเด็กเตะแล้ว เอาเด็กเตะเด็กเตะ
ยุงเยอะนะ กางเกงขาสั้นไปเนี่ยเอง
10 เท่านะครับโอ้โหสูสีมากเลยครับ โอ๊ตเซิร์ฟ
ซาเด็กเตะแล้ว
โด่งข้ามหัวโชกุนโชกุนเปิดนัตตี้ชงเข้าจุด หัวกระแทกไปโอ้โห อย่างแรกกันอยู่คนละเม็ดนะครับ
เยี่ยมทุกคน เยี่ยมแก้ไขได้ดีเยี่ยม
เขี่ยออกนอกหน้าก็ไม่ได้
ซาซานัตตี้ซาซาที่ซาวัดเสือวัดเสือวัดเสือ คิดเองเลยนัตตี้ต้องคิดเองเลยล็อกก็มีนะตอนนี้คิดเองเลยซา วัดเสือเองเลย
เกี่ยวน้ำเจ้าคุณล้อเกี่ยวน้ำ
10 เท่า
ลูกรับประเด็นได้กับพ่อเราทุกคน
นัตตี้เซิร์ฟ โอ้โหซ้ายสุดโอ้จับหนึ่งจับสองมาเข้าจุดลูกนี้เหยียบโอ้โหเหยียบตายแล้วกระโดดสูงมากเลยครับโอ้โห กระโดดสูงมากเลย
ยุงเยอะด้วยมึงนะ
เอาเด็กเตะวันเด็กเตะวันนัตตี้ใส่พอสุดเมื่อกี้นัตตี้ เอาเด็กเตะวันเด็กเตะวัน
10 เท่า
เด็กเตะเด็กเตะ
เสิร์ฟมาช่องกลางมาจี้จับหนึ่งสองชงเข้าจุดโชกุนโอ้โหลูกนี้โอ้โห น่าเสียดายนะครับลูก จ่อจ่อโอ้
สงสารน้อง
โอ้วางเท้าดีๆนะเจ๊เอาไหมอย่าพลาดพลาดไปเลยอย่างนี้มันเลยแค่สองแต้มนะอย่าพลาดนะ
ขอโทรมาแน่เลย
มันใจกล้าเตะกล้าเล่น
โอเคก็
เอา เล่นไงได้เล่นไงได้
หน้ากบกินอะไรอ่ะ
ยังไม่กินนะครับพี่
โอ้ยอย่ามาเดียมมาก ได้เงินแล้ว200ไปกินเลยนะ
โอ้พี่โก
เอาเด้งเตะเด้งเตะ
แล้วตัวเอง
11-10นะครับ เกม13เสิร์ฟมาทางนัจี้นัจี้เปิดหัวชงพอได้อยู่นะครับจังหวะนี้เอ้ย โอ้ลุ้น
ลูกนี้เตะเลย
ใจจะขาดเลยนะครับ
โอ้จะพลาดนี่มีสมาธิจะที่ในการเตะน่ะไอ้
โอ้โห
นัตตี้ตัวไปซ้ายซ้ายพอสุดเมื่อกี้เนี่ย
นัตตี้เสิร์ฟดูท่าครับดูท่าดูท่าดูท่าเสิร์ฟของนัตตี้นะครับ
พ่อเด้งลูกเขาแล้วทุกคน เด้งลูกครับเขาเด้งอะไรนะ
ดูท่าเสิร์ฟท่าเสิร์ฟดูท่าดูท่าเดินมือจับซ้ายออกมาโอ้จับซ้ายมาจับหนึ่งสองลูกสามทำไงเหยียบโอ้โห ลูกออกครับโอ้โห
เข้าแล้ว
น่าเสียดายนะครับ11 เท่า
เจ๊ใส่ยังมาสุดเลยเอาเบียดเข้าไปเบียดเสร็จไปเบียดเสร็จไป
เองแชร์ยังไม่ได้
แชร์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ละเอียด
ไม่มีที่ให้แชร์
ไหนอ๋อ
เบียดเสร็จไปอีก
อย่าพลาดเอง
อันนี้เฟซใครเฟซพี่โต้เหรอ
เด็กลูกเขาทำเขาแน่ทุกคนเด็กลูกทำเนี่ย
แต้ม 11 เท่านะครับโอ้โหถึงดีกาจริงๆครับ
ตั้งใจเตะมันชนะนะ
ออกซ้ายโอ้โห เสิร์ฟไปไหนครับเนี่ย
เอาบอลไปอย่างเตะได้เตะได้
<laughs> โอ้โห ลูกนี้
ล็อกนะทุกคนล็อก
เอาเตะได้ฝึกหัวใจไว้
ทำไงครับ
ความเร็วเตะได้
ลูกนี้เข้าช่องกลางแน่ หยอดนะที่จับหนึ่งโอ้ยสองโอ้ยยังเข้าจุดอยู่ยกคุณโอ้โหมงดีครับ โอ้โห มีลูกหัวเดี๋ยวนี้มีลูกหัวนะครับ
แก้ไขได้ดี
โดนเทรนมาเยอะอยู่นะครับกว่าจะได้แต่ละอย่างมา หนักเอาการอยู่ <laughs> เจ็บมาเยอะครับผม
เตะชนะเตะชนะทุกคน
มาเรียกสตินัตตี้เรียกสติครับ
ทำพอได้
11 เท่าครับ ดูท่าเสิร์ฟดูเดินมาย่อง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 เสิร์ฟไปลูกนี้ตัดขวามาโอ๊ตเปิดขวา ชงมาจอเหยียบโอ้โหเหยียบฝังเลยโอ้โห
เอาไปหา
ยอดจริงๆ
เตะเตะลงไป
ระวังไส้ทุกคนระวังไส้ เรียกมา
11-11นะครับ
เร่งดี
เสิร์ฟตัดมานะที่ออกลูกขวาช็อตนิดนึงโอ้จะเข้าจุดอยู่แย่ได้ไหมโอ้โหเตะหาย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับทั้งสองฝั่งเลยครับ
เตะไม่ต้องเรียบวัดลูกเสิร์ฟวัดลูกเสิร์ฟ ซ้าย ซ้ายซ้ายสุดตัดขวาตัดเนียน คิดเอาคิดเอา ซ้ายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
11-11ครับนัตตี้เล็ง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  เสิร์ฟ โอ้ยัดตัวไปนะครับโอ๊ตแทงเข่ามาลูกนี้สลับขาปาดโอ้ยโชกุนเกี่ยวได้โอ้แฉลบออกไป นิดเดียว
เตะเริ่มหยอดที่หยอดตัวก็ได้กินจะเริ่มเตะ
ถ้าหนึ่งทีมมีอยู่ในกระเป๋าเต็งเอาใน
ทุกคนระวังหลายๆ
เอาความเร็วเตะได้เตะได้
กระเป๋าเต็งมาแล้วเดี๋ยวไปทาให้
เอาเข้าเตะชนะ
ความเร็ว เตะเตะเตะ
11 เท่า เสิร์ฟมาหยอดโชกุนโชกุนออกลูกอย่างสวยเอ้าลากไปเล่นเองลูกนี้ลากไปเตะโอ้โหยังได้อยู่ครับโอ้โหแน่นอนอยู่ครับ
ใจยิงข้างใจยิงข้าง
ลูกนี้
เก่าลวด
โอ้โห
ทาเลยนะ
สดจริงๆครับ อย่าทาเยอะมากสิเลยท้ายมันรู้ว่าเรามียาอยู่แค่นั้นพอ
โอเค
11-11นะครับนัตตี้ดูท่าเสิร์ฟดูท่าเสิร์ฟนะครับดูท่าเสิร์ฟ เฮ้ยจิ๊บเฮ้ยเล็งเฮ้ย เสิร์ฟตัดขวาสุดโหจับลากมาครับนายลูกสองเหยียบเหยียบเอานัตตี้เกี่ยวนัตตี้เอาไปทำไงนัตตี้โอ้ยโอ้ย
แทนที่
โอ้โห
ตั้งขึ้นแล้วแก้ไป
ก็เด็กบอกที่เรียกเป็นบ้าน พูดต่อไปนะ
โอ้น่าเสียดายครับ ดูฝั่ง โอ๊ตเสิร์ฟบ้างนะครับ
เตะเตะพร้อมเลยพร้อมเลย
เปิดดีๆเปิดดีๆระวังไส้
ครับ
พร้อมเลยเตะเตะ
ตะกร้อก็ยืนคนเดียวเตะละเอียดเลย ต้องเตะหลาย
เสิร์ฟ ตัดหยอดนัตตี้มานัตตี้จับหนึ่ง
เอาโป้งไว้โป้งไว้
สองโป่งไปออก โอ้โหยังฉลาดเอาตัวรอดนะครับผม โอ้โห
ใจสิขาดนาทีจะทราบว่าพี่เสิร์ฟ ไล่ไส้ให้สุด หยอดหยอดในเนี้ยน มึงหยอดซ้ายก็ได้หยอดขวาก็ได้ตัดในเนี้ยน
ยกคุณเด้งก็ได้ ย่อยได้
อยู่มุมมันละตัดขวาตัดซ้ายตัดหยอดก็ว่าไปตัว
ตั้งใจด้วยตั้งใจ ตั้งใจชนะด้วย
คิดเอาซ่าซ่าซ่าคิดเอา
นัตตี้เล็ง11 เท่านะครับโอ้ไหลสายสุดมาโอ้จับลิ้นนิดนึงลูกสองไกลลูกนี้ทำไง
พร้อมเล่นพร้อม
พามาโชกุนเปิดนัตตี้ชงโอ้แย่ได้ไหมครับโอ้โหแย่ได้โอ้ขึ้นนำนะครับเป็น12-11นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม นัตตี้มันต้องเล่นกันซ่าลูกเสือมึงซ่า
เตะ 13 แต้มนะครับ
นัตตี้มันต้องเฝ้าลูกเสือมึงจะซ่าซ่าลูกเสือมึงจะซ่า วัดเลยวัดเลยซ่า หยอดไปหยอดที่ย่าไปเย้า ตัดก็ตัดเนียนๆซ่าไม่ต้องเล่น
ขึ้นแท่นก่อนนะครับ
ลูกเดียวเสือไปลูกเดียวชนะ
แต่ตะกร้ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ละเอียดเลยนะ ละเอียดละเอียด
อะไรก็เกิดขึ้นได้นัตตี้ครับ
คุณนิ่มลูกทำหัวหน้าเจ้าคุณ ซ่าซ่ากล้าเสิร์ฟกล้าเสิร์ฟซ่า
นัตตี้เล็ง เสิร์ฟจิ๊บสายสุดไปออกจากอูสองเข้ามา โอ้โหเหยียบดีนะครับ
นัตตี้อะไรเหรอมาหาเขาพร้อมนัตตี้
สูสีนะครับ ดูว่าพอจะเอายังไงครับ
เอาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ต้องคิดหน่อยแล้วครับโอ้ต้องคิดหน่อย
ละเอียดเด้อ
เจ๊
ระวังไส้นะระวังไส้นะ
เด้งเตะเด้งเตะเด้งเตะ
เปิดเตะเปิดเตะ
เอง เมื่อกี้มีคนโทรมา
เสิร์ฟ โบงออกมาออกโอ้โหลูกนี้เสียนะ
เมื่อกี้มีคนโทรมาบอกว่า
กินน้ำวันนั้นกินน้ำวันกินน้ำวันฟัง
ขอโอนค่ามัดจำเช่าบ้านเขา
เด้กินน้ำวันกินน้ำวัน
คือ ยังไม่ทันได้ดูตัวบ้านเลยเว้ยเขาก็เลยบอกว่าให้เข้าไปดูก่อนเผื่อไม่ชอบอะไรเงี้ยจะโอนมัดจำเลยอ่ะ
ยกคุณระวังขอแตกละเอียดละเอียดเลยคน
วัดได้ลูกเสือมึงวัดได้นะพี่
อย่าทำเสีย
ได้ไม่ต้องรีบ
เขาก็กลัวไม่มาเช่าไงเขาก็แต่คนก็อยากได้ตังค์ใช่ไหมตอนนี้อะไรก็
ได้
นะ
ไปตรงนี้ก็ชนะแล้วนะ
ต่างคนต่างไอ้เนี่ย
ไม่เขากลัวแบบว่าดูข้างในแล้วไม่ชอบไง
อ๋อ
ก็อยู่ๆเขาจะโทรมาแล้วบอกว่ามีคนเช่าหรือยังเขาบอกว่ายัง
ไปนะ นัตตี้เสิร์ฟ ตัดออกมาลูกนี้โป่งแล้วอ้าวโอ้แตกโอ้โห โอ้น่าเสียดายนะครับผม โอ้โหนัตตี้โชกุนเฉือนชนะไป13-11นะครับ โอ้ ขอโทษขอโพยกันครับธรรมดานะครับ
นุนที่เท่าไหร่
โอ้นัตตี้ยัง นัตตี้ เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้
ความรู้สึกเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับหรือว่า
หัวใจมันอยู่ปลายเท้า
ว้าวหัวใจอยู่ปลายเท้านะครับผมโอ้โห
เมื่อกี้ไม่เล่นแบบ
แน่นอนแล้วชนะไปครับ ให้เมียเลือกว่าเมียจะเล่นเนตตี้เล่นยูโรแต่เมียจับนัตตี้ไงเล่น200ไงก็เลยได้มา200ไง
มัน
ได้ตังค์เมียไง
ไม่ได้ซ้อมเลย
อ๋อ
เซตนี้เสิร์ฟดีมาก
ครับผมจบไปแล้วแต่คลิปต่อไปเดี๋ยว ขอจบถ่ายทอดสดตอนนี้กันนะครับ สวัสดีครับ